นรกสวรรค์มีจริงครา ให้พวกเจ้าตั้งใจภาวนากันให้ดี ยุคกุริยุคเร่งเข้ามา ผู้คนจิตใจหยาบช้าเร่งเกิดแล้วสินี่ พวกเจ้าต้องเก็บเกี่ยวบุญบารมี ส่งเสริมทีให้ได้หลุดพ้นกัน หากแม้นว่ายังไม่หลุดยังไม่พ้น อย่างน้อยคนได้เป็นเทวดาอันสุขสันต์ หากแม้นว่ายังไม่ได้มากมายกัน ให้ตั้งใจอธิษฐานนั้นยุคศรีวิไล พวกเจ้าจงอย่าชะล่าอก ชะล่าใจคิดเพลินสนุกสนานหนา การเวลาไม่รออีกครา จงเร่งทำเถิดหนารักษาศีลให้ครบเอ่ย ภาวนาให้ขึ้น ด้วยที่จิต เพ่งพินิจคุณงามความดีพระองค์พระสัมมาไว้ ให้พวกเจ้าจงตั้งทานศีลภาวนาเร่งทำไป เวลาไซไม่รออีกแล้วหนา ข้าแค่บอกได้แค่เตือนเยือนแค่นี้ ให้พวกเจ้าเพ่งพิจารณาให้ดีกันเถิดหนา หากชักช้าไม่มีผู้ใดช่วยได้ทันการครา เวลาหนาไม่มีรอกันต่อไป องค์ท่านเจ้าก็เร่งเฝ้าเร่งทำทุกทางทิศ ตัวพวกข้าก็เพ่งพินิจช่วยพวกเจ้าไม่เว้นวาย เพราะฉะนั้นเหลือแต่พวกเจ้าเองนั่นเอ่ย จะเร่งเลยหรือนิ่งนอนเดียวดายกันล่ะหนา หากเร่งวันเร่งคืนเพ่งพิจารณากายสังขารครา บุญจะมีมากมายหนาส่งเสริมให้ได้ดี หากเจ้านั้นรีรอรอยึกยัก ก็คงช้าชักไม่ทันท่วงที เรือขบวนเรือลำนี้นี่แหละครา ถึงข่าวต้องจากราหากไม่มาบุญไม่มี ให้พวกเจ้าตั้งจิตอธิษฐาน บุญหนุนนำที่ทำมากันนี่แหละหนา ให้บุญนี้ส่งพวกเจ้าถึงแดนนิพพานครา หากยังไม่คลายหนาได้ถึงเช่นกระไร ขอบุญนี้ไซส่งหนุนนำพวกเจ้าทุกคนเอ่ย ให้สู่แดนศรีวิไลเลยคือยุคพระศรีอริยเมตไตร
สาธุ
ถึงคราวข้าต้องลาจาก ต้องลาจากกับภาคกันแล้วหนา ให้พวกเจ้ามีบุญญาธิการกันทุกคนกันเถิด ข้าและปู่ยมเลยต้องกล่าวคำอำลา
เทวดาทุกองค์ทรงพระเจริญเจ้าค่ะ มีบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปนะเจ้าค่ะช่วยเหลือ